ก็ ง อึ้งกันทั้งอิมแพค พูดมาสิ ที่กรี๊ดเนี่ยอิจฉาในความสวยหรือยะ ไม่ต้องอิจฉาที่สวยกว่าหรอกบอกเลย ไม่ได้เท่าฉันหรอก อะไรนะ
ตามเม
ว่าไง
เดี๋ยวก่อน นี่มึงเป็นใครเนี่ย
นี่ลิชชี่คนเดิมไงจะไม่ได้หรอ
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าลิซซี่คนเดิมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรไม่จริงแล้วล่ะ
เพิ่มมาแค่ไซส์นิดหน่อยเอง
นิดหน่อย เรา
ก่อนนะ เดี๋ยวนะ
กระโปรง
คนหลุดเหรอเดี๋ยวช่วยใส่ให้
ตายแล้ว
แหมฮันนี่อ่ะ
ตายแล้ว
ฮันนี่เต้นเอวระเบิดเกินไง
ถ้าหลุดมานี่ไม่ได้เลยนะ นางพกห่อหมกมาด้วยอ่ะ
เอานี่ฮันนี่ถือหมวกไว้ฮันนี่ถือหมวกเอาไว้นะ
ฮันนี่อยากโชว์ก็บอกสิคะ
เนี่ย
นี่
ฮันนี่รบกวนฮันนี่เอามือมาจับตรงนี้ไว้ก่อนตรงนี้ค่ะฮันนี่ค่ะ
ก็เงี้ยแหละไอ้ไม้ก็เงี้ยแหละ อยากเป็นตุ๊ดไม่เกรงใจไซส์ตัวเองเลยอ่ะ พอนะฮะพอนะฮะนี่ไม่อยากว่านะฮะนี่คนหรือกระเทยควายคะ
แหม สวยตายลิซซี่ชอบนี้แบบสดลิซซี่ ลิซซี่
อยากชมมาก
ก่อน มองตรงนะ ตั้งแต่ซ้อมวันแรกอ่ะวันแรกที่ซ้อมอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าเลยอ่ะ พูดตรงอ่ะ คือแต่ว่าซ้อมไปซ้อมมาก็สนุกดี เธอ
นี่
ฮะ
แต่เดี๋ยวก่อน เราจะมาชมกันเองไม่ได้เราต้องมี ไม่ได้ เราต้องให้ผู้ชายแถวนี้เป็นคนชมเรา
ใช่
จริงไหมทุกคน
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอะไร
อะไรตั้มมี่
อะไรต้องมี
แม่กุ้งแม่น้องกั้งสวัสดีค่ะ
ตัมมี่ค่ะบอกเลยนะคะว่า แม่กุ้งตอนสาวๆเนี่ย <laughs> ยังสวยไม่เท่ากังกังเลยค่ะ
จริงเหรอ
ครับ ดีใจด้วยนะคะดีใจกับคุณแม่น้องกันด้วยคุณแม่ได้ลูกสาวค่ะ
นี่
เธอ
เราแต่งตัวกันสวยขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเธอจะยืนชิดเวทีไป
เอา
แล้วเนี่ย
เธอเราว่า
เธอ
เดี๋ยวแต่กล้องมองอะไรคะ มองอะไรคะ
เราเป็นกุลสตรีนะ
ฮะ
ใจเย็น
เธอ
เราต้องจิกผู้ชายแล้วล่ะถ้าเราแต่งตัวขนาดนี้
เราต้องจิกผู้ชายและท่าโพสของเรา
ใช่
พวกเรา3 4
บอกตรงนะ รีบเข้าไปเถอะ
ไม่ได้
พ่อแม่มาดูเดี๋ยวก่อนพ่อแม่มาดูด้วยอ่ะ
กันนี่ค่ะไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวชื่ออะไรนะ
กันนี่
ตัมมี่
โอ๊ยตอนแรกเขาไม่บอกชื่อไม่มีใครรู้หรอกตอนนี้รู้กันหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี่เราออกมาแล้วจิกผู้ชายกังกัง
ขา
เธออะ
ชื่ออะไรนะ
กังกัง
กังกัง
เธออะเด็กเพิ่งหัดตุ๊ดใหม่ เธอต้องจิกผู้ชายสักคนหนึ่งในนี้ คุณพี่ท่านนี้กำลังถ่ายเธออยู่
เลยเหรอคะ
ทานโทษนะคุณพี่ถ้าถ่ายช้อนขนาดนั้นขออนุญาตเลยก็ได้ค่ะ
ตอนนี้กังเขินอ่ะ
เธอต้องจิกดูนี่
ดู
สายตาเธอมองไปที่เขาสิ หน้าอกต้องแอนหน้าอกต้องแอนหน้าอกหน้าอก สะโพกสะโพก เดี๋ยวนะ
ซี่
ถือว่า
โอ้ไม่ไหว
โอเคนะเธอแต่เราบอกเลยนะว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ผู้ชายกลับบ้านหรอก
ใช่ต้องดูใครรู้ไหม
ต้องเจอพี่เรา
ใช่
เจ๊
พี่ใหญ่
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
เห็นเจ๊เจ๊อย่างนี้นะ
แต่ก่อนอื่นนะ
เงียบอย่างนี้นะ
โทษนะเห็นหน้าเจ๊แล้วนึกถึงเรื่องแม่เจ๊ตลอดเลย
วันนี้แม่เจ๊ก็มาแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
ระดับเจ๊ฮันนี่แล้ว
เจ๊ฮันนี่ไม่ธรรมดา
ยังไงคะ
เจ๊เจ๊ จิกผู้ชายให้เด็กมันดูค่ะ
จับกระโปรงไว้เด็ก
ได้ค่ะ
เจ๊คะ เจ๊คะ
คะ
โทษนะคะระดับเจ๊ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ระดับเจ๊เอาขาฟาดก็มาแล้วค่ะ
ทำไมอะคะ
นี่ต้นขาหรือต้นกล้วยครับเจ๊คะ
ลองดูสักตั้งแล้วล่ะค่ะ
ลินซี่ค่ะลินซี่
อะไรกัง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 มีอะไรอีกอ่ะ
กลางครั้งอยากจะบอกว่า ทำไมตั้งแต่เอวลงไปข้างล่างมันหนาวๆไงไม่รู้อะค่ะ
นี่ไงคะกังกังก็บอกเราให้แท็บมาดีๆแท็บไม่ดีลมมันก็เข้ามันก็เย็นสิคะกังกัง มันก็หนาวไงคะ
อ๋อค่ะ
โอเคโอเคโอเคพอแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราว่าพวกเรา wondergay เนี่ยนะคะต้องขอลา คุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปเอาแท็บออกก่อนแล้วกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ3 4